ครับสวัสดีครับท่านครับ ที่ท่านเห็นนี่คือดอกไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งผมไม่ทราบว่าเป็นดอกไม้ชื่ออะไรนะครับ ซึ่งต้นกำเนิดของต้นดอกไม้ต้นนี้นะครับ อยู่ที่โน้นนะครับ ทางโน้นนะครับที่ผมชี้ให้ดูท่านดูนะครับ ที่หน้าบ้านหลังเก่านะฮะ ครับครับแล้วกลับมาทางนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับมีโอกาสมาเยี่ยมแม่นะอำพรนามวงศ์นะครับ ที่บ้านเหล่าพนาวัลย์หมู่ที่1ตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอ เมืองจังหวัดเชียงรายนะครับท่านครับ ดอกไม้ชนิดนี้นะครับ มีการผสมพันธุ์ระยะไกลนะครับ ซึ่งผมจะพาท่านไปชมว่า มันผสมพันธุ์ระยะไกลยังไงนะครับ คือนี่คือต้นนี้นะครับ ผมเด็ดมาจากต้นน้นนะครับ มาดูทางนี้กันดีกว่านะครับ ครับแล้วก็ต้นสีม่วงที่ท่านเห็นนะครับ ก็เป็นต้นดอกไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ก็ไม่ทราบชื่ออีกเช่นกันนะครับ เป็นสีม่วงหมดนะครับ แต่มีกิ่งหนึ่งนะครับ ที่เป็นสีเขียวแล้วก็ดอกไม้เป็นดอกชนิดนี้นะครับ เข้ามาใกล้ๆนะครับ นี่ไงครับ <laughs> เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนได้เลยนะครับ ดอกไม้ประเภทเดียวกันนะครับไอ้กล้องดูระยะใกล้ๆนะครับ นะแต่ว่า ตรงนี้ไม่ได้ผ่านการทาบกิ่งหรือว่าตอนหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ เนื่องจากว่าปรากฏการณ์นี้ก็เกิดขึ้นคือจากดอกไม้ต้นโน้นนะครับ มาผสมพันธุ์ ในระยะไกลนะครับ ก็มาแตกช่อแตกใบนะครับ ซึ่งจะไม่เหมือนเดิมนะครับ ดอกและใบของต้นสีม่วงนี้เป็นอีกดอกหนึ่งลักษณะอีกดอกลักษณะใบลักษณะดอกคนละรูปแบบกันเลยครับ แต่ว่าที่นี่ มียอด ต้นดอกไม้ชนิดนี้นะครับ ซึ่งอยู่ระยะไกลประมาณสัก 20 เมตรนะครับ ผสมพันธุ์ข้ามระยะไกลนะครับก็เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดนะครับ ก็มีกิ่งเดียวนะครับที่ ท่านเห็นนะครับ